สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันจันทร์ที่ 29 มีนาคม 2564 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น สำหรับในช่วงเช้าวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่หอสมุดแห่งชาติ ได้มีการจัดนิทรรศการหนังสือการ์ตูนไทยไฉไลกว่าที่คิด รายละเอียดของการจัดนิทรรศการจะมีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง เราจะไปติดตามรายงานจากคุณปุณธนิตาค่ะ
สกู๊ปหนังสือการ์ตูนไทยไฉไลกว่าที่คิด หนังสือการ์ตูนไทยมีความผูกพันกับคนไทยในสังคมมาอย่างยาวนาน ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2378 เริ่มเป็นที่นิยมในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงสนพระทัยในเรื่องศิลปะการเขียนภาพล้อ และโปรดเกล้าพระราชทานคำว่าการ์ตูน เป็นภาษาไทย แปลว่า ภาพล้อเพื่อตักเตือนล้อเลียนบรรดาข้าราชการที่ประพฤติไม่ดี ฉ้อราษฎร์บังหลวง โดยภาพฝีพระหัตถ์ของพระองค์ส่วนมากนำลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ดุสิตสมิธ หลังจากนั้นจึงเป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย ทั้งการวาดภาพล้อเลียน และภาพประกอบข่าว นับเป็นพื้นฐานที่ทำให้คนไทยเกิดการรักการอ่านผ่านหนังสือการ์ตูนไทยที่อ่านสนุกและเข้าใจง่ายโดยสำนักหอสมุดแห่งชาติให้ความสำคัญจึงได้จัดนิทรรศการเรื่องหนังสือการ์ตูนไทยไฉไลกว่าที่คิด จะบ่งบอกเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาและวิวัฒนาการตั้งแต่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นจนถึงยุคปัจจุบัน มีเอกสารโบราณประเภทสมุดไทยขาวประกอบให้ชม มีหนังสือหายาก หนังสือพิมพ์เก่า หนังสือการ์ตูนไทยทุกยุคทุกสมัยจนถึงในยุคดิจิทัล เริ่มตั้งแต่ยุคแรกนะคะ คือยุคกำเนิดของหนังสือการ์ตูนไทย ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2387 ถึง พ.ศ. 2475 เท่าที่มีหลักฐานปรากฏจะพบลักษณะของการ์ตูน แทรกอยู่ในภาพวิจิตรศิลป์ ภาพผนังต่างๆ จิตรกรชั้นเอกในยุคต้นของกรุงรัตนโกสินทร์ที่กล่าวขานนามว่าขลัวอินโคง มีความสามารถในการวาดภาพจิตรกรรมฝาผนังตามวัดต่างๆ ด้วยลักษณะที่เหมือนจริง หลายภาพสอดแทรกด้วยอารมณ์ขันและล้อเลียนคนในยุคสมัยนั้น ลักษณะภาพวาดเช่นนี้จัดได้ว่าเป็นลักษณะอย่างหนึ่งของการ์ตูนไทย ซึ่งปัจจุบันต้นฉบับการร่างลายเส้นของขลัวอินโคง รูปเทวดา ยักษ์ มนุษย์ และลวดลายต่างๆ ได้บันทึกอยู่ในประเภทเอกสารโบราณ หนังสือสมุดไทยขาว ส่วนในยุคที่2คือยุคบุกเบิก เริ่มต้นตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2475 ถึง 2499 นับเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงการปกครองของไทย มีการนำเสนอการ์ตูนจากวรรณคดี นิทานพื้นบ้านสำหรับเด็กที่แฝงด้วยสาระและข้อคิดต่างๆมากมาย และการ์ตูนที่สะท้อนสภาพสังคมการเมือง เมื่อรูปแบบของสังคมเข้าสู่ในยุคดิจิทัลและยุคที่ 3 นี้นะคะการ์ตูนเริ่มตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2500 จนถึงปัจจุบัน เป็นการนำเสนอการ์ตูนที่มีเรื่องของชีวิต ผี ลึกลับ ตลก อันได้แก่ขายหัวเราะ มหาสนุก และอื่นๆอีกมากมายที่ครองใจคนไทยนอกจากนี้ยังมีหนังสือการ์ตูนที่ล้อเลียนการเมือง ปัจจุบันนักเขียนการ์ตูนไทยมีความสามารถมากขึ้น ประกอบกับเทคโนโลยีที่นำมาประยุกต์ใช้ รวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์ ทำให้ผลงานของนักเขียนการ์ตูนไทยเป็นที่ยอมรับและโด่งดังไปทั่วประเทศนอกจากนี้สำนักหอสมุดแห่งชาติยังได้จัดทำสื่อการ์ตูนยุคดิจิทัล ผ่านเว็บไซต์และแอปพลิเคชันต่างๆ ทั้งจากนักเขียนหน้าเก่าและนักเขียนหน้าใหม่กว่า 7,000 เรื่องด้วยกัน สำหรับการ์ตูนไทยไฉไลกว่าที่คิดนะคะ จะมีตัวอย่างเช่น การสร้างปราสาทหิน ฉบับการ์ตูน อีเล้งเก้งโค้ง อยู่บ้านต้านโควิด และการ์ตูนความรู้สำหรับเด็กๆที่เกี่ยวกับเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เช่น สาเหตุของการเกิดโรคไวรัสโคโรนา อาการต่างๆ การรักษา ซึ่งเป็นการ์ตูนความรู้ที่ทันสมัย เข้าใจง่าย แล้วก็มีภาพประกอบสีสันสดใสสวยงาม ผ่านแอปพลิเคชันค่ะ ขอเชิญชวนผู้ที่สนใจเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการดังกล่าวได้ตั้งแต่บัดนี้ จนถึงสิ้นเดือนเมษายน 2564 นี้นะคะ ที่สำนักหอสมุดแห่งชาติกรุงเทพมหานครค่ะณเพชรสุรโคตถ่ายภาพปุณธนิตาวากดวนรายงาน